ดีใจอยู่เดะ
พี่น้อง เอฟ ซี ของภาพฝันครับ เมื่อนี้ เอกสิพาพี่น้อง เอฟ ซี ของภาพฝันนะครับ มา ยังสำนัก ของปู่สอนะครับ ตอนนี้เป็น กำลังที่ทำ ปลูกสร้างนะครับศาลานะครับแล้วก็ถมดินนะครับ ก็ถมดินถมหยังขึ้นมานะครับ ปรับปรุงพื้นที่นะครับ เพื่อเป็นที่ พักที่สงฆ์ที่พักสงฆ์นะครับ ตอนนี้กำลังรอพระอาจารย์อยู่ครับ รอหลวงปู่อยู่ครับ เดี๋ยว สักครู่หนึ่งเราก็สิเข้าตามไปหาหลวงปู่นะครับ นี่ก็คือรถ ดินนะครับรถน้ำรถดินโอ้รถดินนะครับ รถดินเอาซึ่งเพิ่นได้ เขามาถมที่นะครับปรับปรุงสถานที่นะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราไปติดตามกันเลยนะครับ เรา ติดตามกันไปเลยครับ สิพาไป นี่คือบรรยากาศที่ ศาลาครับ โอ้ศาลาใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย อ๋อเข้ามาใกล้ๆแล้วศาลาใหญ่คักแท้ว่ะ โอ้โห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  อืมศาลาใหญ่ นี่บรรยากาศนะครับนี่คือบรรยากาศที่เพิ่นเอาดินเข้ามาถมนะครับ โอ้ถมสูงตัวนี้แหม โอ้โถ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  ปาโถ โอ้พี่น้องเอ้ย ใส่ดินอย่างถมอย่างสูงแล้วพี่น้องเอ้ย พูดนะ โอ้พื้นก่อนพี่น้อง เพิ่นเพิ่นถมขึ้นมา พูดนะนี่คือศาลาใหญ่ของเพิ่นนะ โอ้ ไปพี่น้องเข้าไปเข้าไปเข้าไปหาหลวงปู่สอกันนะครับ ไปติดตามกันเบิ่ง เพิ่นคือว่าเส เลขให้หวยนะครับ เพิ่นสิให้ตัวใดเพิ่นยังยืนยันตัวเดิมบ่นะครับไปติดตามกันเลยนะครับ
นะคะเพิ่นเพิ่นเลยอยากมาบริบัติธรรมอยู่นี่เพิ่นก็เลยขอซื้อค่ะเจ้า
เฮ็ดนา โอ้
ปู่เพิ่นมาแต่ไสครับ
เพิ่นมาแต่โพนพิสัยค่ะ
มาจากคนพิสัย
ค่ะ
อ๋อ เพิ่นธุดงค์มาบ่หรือจั่งใดจั่งใด
เพิ่นตะกี้มันก็มาอยู่บ้านนาสวรรค์อยู่บ้านใกล้ๆกันเพิ่นก็อยู่บ่ได้เพิ่นอยากอยากอยู่ที่สงบสงบนะคะเพิ่นก็เลยออกมาอยู่จังซี่
ทางสวรรค์ทาง
นี่ใกล้ๆนี่ค่ะบ้านใกล้ๆนี่บ้านโนนสวรรค์ใกล้ๆนี่
โอ้โนนสวรรค์
ค่ะ
โนนสวรรค์
ค่ะ โนนสวรรค์ใกล้ๆ เพิ่นก็เลยอยากอยู่ที่สงบสงบที่
จ้ะ
บำเพ็ญได้ดีๆเพิ่นก็เลยออกมามาอยู่นี่
ที่แรกก็มาซื้อเป็นนา
เพิ่นอยู่เพิ่นอยู่หลายพอปีไปยาย
ค่ะ สิบปีแล้วค่ะ
อยู่นี่
ค่ะ
อ๋อ แต่เพิ่นก็เพิ่งสิมาสร้างนี่เนาะ
จ้ะเพิ่นก็สร้างมาเรื่อยๆพวกแม่ก็มาอยู่จั่งซี้แล้วมาหาเพิ่นก็ถิ่มเพิ่นบ่ได้เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวก็ว่าเป็นเอื้อยเป็นชายเพิ่นก็เอิ้นหาอยู่ซั่นล่ะ
อืม อื
<laughs> มีหยังธุระหยังก็เอื้อยมาแม่มาหาแหน่เพิ่นว่าอ้ายมาแหน่เพิ่นว่า
ม อืม
ก็ได้มาหาจั่งซั้นน่ะ
ครับ
ก็เลยซอยเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้เพิ่นก็เฮ็ดหยังก็เอิ้นหา
เพิ่นได้สร้างใหญ่เนาะอันนี้สร้างแต่เหิงค่ะ
ค่ะ สร้างตั้งแต่เพิ่นมาอยู่แล้วค่ะ
นี่บ่
ค่ะ
ได้ได้โครงได้หยังขึ้นมาจั่งซี้แม่นบ่
ได้ได้ส่ำนี้ค่ะ จ้ะ ก็ได้ทั้ง
ซึ่งซึ่งเงินมาจาก
บ้านทั้งพี่ละทั้งกรุงเทพกรุงไทยพุ่นล่ะมาซอย
จากบริ โอ้เพิ่นเฮ็ดประปามาแม่นบ่
จ้าเพิ่นเฮ็ดประปามา ซอย คันบ่ได้ประปามาซอยก็สิบ่ได้ส่ำนี้ละ
ใหญ่เดะนี่
<laughs> จ้า เพิ่นมาสร้าง
จักไร่บัดยายที่เพิ่นอยู่นี่
บ่แม่นห้าไร่บ่ค่ะ
ห้าไร่
ค่ะ ห้าไร่
ห้าไร่
โอ้ยซอยแต่แม่จนจนซาดเด้อ <laughs> เพิ่นไป
ตอนนี้ตอนนี้เป็นเป็นวัดเป็นหรือเป็นสำนักสงฆ์อยู่
จ้าเป็นสำนักสงฆ์อยู่
เป็นสำนักสงฆ์อยู่เนาะ
ค่ะ
จั่งขึ้นบ่ทันได้ขึ้นทะเบียนเป็นวัดเนาะ
ยังค่ะ ค่ะ
ก็เมื่อเสร็จตรงนี้แล้วเพิ่นละคิดว่า
จ้าเฮ็ดตรงนี้แล้วพุ่นละพอสิเป็นนั่นโดยสมบูรณ์แบบ
อืมครับ เป็นสมบูรณ์แล้วจั่งสิเป็นวัดได้เนาะ
จ้า
อืมโอ้เพิ่นก็เก่งอยู่เดะนี่
ค่ะเพิ่นเก่งแสดงว่าเพิ่นเก่งหลายเติบเพิ่นก็ปล่อยของเพิ่นไปจั่งซี้แต่ว่าปล่อยไปทางไกลๆเขาเจ้าถือเขาเจ้าก็มาป้ามา
อืม อืม
มันอยู่กับบุญบารมีของแต่ละคนเนาะแม่เนาะ
จ้า ค่ะ แต่ว่าอยู่ข้างไกลนี่ถืกดุ
อืม
มันปล่อยไปเพิ่นถืก
อย่าว่าบ่ถูกถูกแน่อยู่ว่าซั่นนะ
จ้าถืกแน่อยู่แต่หั้งบ่เท่าใด
<laughs> เออบ่ได้หลายคือทางทางอื่น
<laughs> จ้าบ่บ่คือทางอื่น
คือทางทางไกลเขาเจ้าได้หลายเขาเจ้า
เพราะว่าทางไกลเขา
จ้า
อยู่นี่
เจ้า
เจ้ากล้าเด้
มีทุนเขาเจ้ามีทุนค่ะ
อาเขาเจ้าเออ
ค่ะ
แม่น
เพิ่น
จ้า
ถ้าเราสิมาเราเรามาปล่อยอีนี่เออตาสีตาสาเราซื้อก็คือคือซื้อพันสองพันไปจั่งซี้ค่ะ
ค่ะ เท่านั้นละ
อันนี้มันบ่พอที่ที่สิสร้างไหมค่ะ
จ้า พ่อ
สามร้อยหกสิบล้อรถแล้ว
ประมาณสี่
สามร้อย
จ้ะ
ทุ่ม
อืม
เลิกสี่ห้าทุ่มแล้วแต่รถเพิ่นน่ะว่า
โอ้ ถมสูงอยู่เดะ
รถละเท่าไหร่นี่แม่
สูงค่ะ
รถละสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
ไปเบิ่งทางหลัง โอ้ สูงเลยซั้น
สูง <laughs>
สูง มันมันต่ำในทางใต้มันเป็นหน้ามันที่หน้า
อืม อืม
มันมันบ้านนี้มันโน่นอยู่แล้วค่ะมันโน่นอยู่แล้วมันก็เลยสูง
ครับ
เออเพิ่นสิมาให้ลองพระอาจารย์ยืนยันให้ซั่นน่ะ
ค่ะเอิ้นเพิ่นดูเฒ่ามันเพิ่นมันหลับต่อบ่
บ่แม่นเพิ่นมาถวายอยู่บ่ ปัจจัย
มาอยู่ค่ะ
ทีมงานเพิ่นปัจจัยมาถวาย มาช่วยนี่บ่
เอิ้นเพิ่น
อืม โอ้เดี๋ยวตอนนี้แล้วตอนนี้เพิ่นเหลือองค์เดียว
ค่ะเพิ่นอยู่องค์เดียวกับแม่ชีค่ะ
อืม
อืม
แม่ชีองค์หนึ่งเพิ่นปฏิบัติอยู่นี่เพิ่นนี่ก็มักจากอยู่ในอยู่จั่งซี้ที่สงบสงบเพิ่นก็ได้
แม่ชีก็ได้
จ้า
อืม
เจริญเจริญมันก็มีอยู่เพิ่นหั้งบ่ไปเพิ่นอยากอยู่จั่งซี้ อยากอยู่เพิ่นสิไปย้ายไปอยู่ไสก็ไปอยู่ที่สงบสงบเล่าก็ได้
อืม
อันนี้ก็บ่มีไผอากบ่มีนั่นนำคนบ่หลาย กันยามบุญยามศีลประปามาจั่งซี้ก็คนหลาย นะ
อืม
ทบเลย ปีพายุแห้งๆจ้ายืดออกไปอีกเพิ่นตัดออกครึ่งหนึ่ง
แต่กี้แต่แต่กี้มันมี สิมียื่นออกไปอีกแม่นบ่ยาย อืม
ค่ะ
เพิ่นเลยยับ
ทั้ง
ยับหลังคาเข้ามาอีก
ค่ะยับใส่ข้าวมาอีก
อืม
ทั้งพี่ก็ตัดทั้งพุ่นก็ตัดตัดออก
อืม
พายุมันแห้ง
โอ้ มัน มันอยู่โล่งเนาะ
จ้า
ทันได้มีต้นไม้ต้นหยังบังโล่งเพราะว่าลมมาหยังมาก็เด่นเลย
มันบ่ทันมีต้นไม้ใหญ่
เออ ผมว่า ที่แรกผมว่ามันสิใช้น้อยน้อยรถบ่แม่นดอกนี่
อันนี้ก็สี่ร้อย นะ ตามตามนี้กับเบิดไปกับสองแสนกว่านั่น นั่นล่ะ แล้ววันนี้จากนี้ไปคน มันค่อยแล้วนะ
ฮอดไปไสครับ
คนละฮอตโพนล่ะ
โพนนี่บ่ครับ
เออฮอตโพน
ไปยาวไปเลย
ทางนี้ก็ ฟากต้นบกตอนนี้ อันนี้คนละคนละ มุมมันละมุมนั่นละ นะฮะนั่นละ
ว่านี่ตรง ตรงนี้บ่ครับ
นั่นล่ะ
แล้วทางนี้ไปฮอดหั้นบ่ครับ
นั่นแหละฮอตต้นโพน
โอ้ มันยาวลึกเข้ามานี่ห้าไร่แม่นบ่ครับ
นั่นแหละ ตัวนี้มันตอนที่ซื้อกับเพิ่นนั้นเพิ่นบอกว่าแปดไร่นะ
แปดไร่
นั่นแหละ แต่ก่อนพระอาจารย์อยู่ของเพิ่นเด้ เขามนต์พระอาจารย์มาพระอาจารย์ที่รถผ่านมาเขาจะมนต์มา มนต์มาปั๊บ ภูมิอยู่ในนำไปตามพระอาจารย์
ทุ่งอยู่พู้น
อ่าไปตามพระอาจารย์อยู่อำเภอสว่างแดนดินแต่ก่อนพระอาจารย์อยู่อำเภอสว่าง
อ๋อ
พระอาจารย์ที่รถผ่านมาเนี่ยนะ
ครับ
จะไปสนทนากับอันนั้น กับเจ้าวาด อยู่นั่นเขาเอิ้นว่าโป่ง
เออ ๆ ๆ
โป่งนี่ผีเคสผีของเนี่ย
ครับเป็นโป่ง
เจ้าเคยรู้จักว่าโป่งบ่
ครับ รู้จัก แต่ว่าของผมมีหลายอยู่ครับ
ผีโป่ง
โป่ง
ผีโป่ง
โป่งสัง โป่งหยัง
อ่าผีเคสผีของบ่
ครับ
เออเจ้าจะไทยอาจารย์ได้กินทั้งนั้น
ครับ
ผีผีผีเคสผีของบ่
แม่นครับโป่ง
นั่นล่ะเจ้าโป่งอยู่นั้นเป็นโป่งพญานาค
อ้าว
เป็นโป่งนายพราน อาจารย์มาปั๊บถึงจริตกับอาจารย์แล้วโป่งขี่ขี่อยู่นะถึงจริตอาจารย์เลย
อืมจะเรื่อยๆนะครับ
อาจารย์จะไปใส่มาใส่นะอาจารย์จะรู้ล่วงหน้าสถานที่นั่นเป็นจังซี่สถานที่นี่เป็นจังซี่คนคนนั้นจะมาจังซี่คนคนนี้จะมาจังซี่
อืม
บางครั้งอาจารย์บางครั้งอาจารย์เมื่อนี้อาจารย์ก็รู้แล้วแต่ว่าอาจารย์ก็ บางครั้งเนี่ยอาจารย์ก็ถ้าอยู่ผู้เดียวนะอาจารย์มามานั่งเล่นรอรับเลยเนี่ย
อ๋อ
จริตอาจารย์จะเป็นมีมีเส้นแบบนั้น
ครับผม
อาจารย์ บ่รู้เลขดอกแต่ว่าพระอาจารย์ นั่งเล่นคือเฮาหลับตานอนเล่นอย่างเดียว
อืม
นั่นแหละเขาก็บ่คิดว่าเขาจะเป็นนั่นเลขเขาเลขดอกเขาหลับตานอนเล่นอารมณ์สบายอากาศสบาย
อืม
เห็นขาวถ้าใสๆคือเป็นแบบเนี้ย กินก๋วยเตี๋ยวทากินกาแฟทาเลยนะ
โอ้สาธุสาธุ <laughs>
เลขอาจารย์บ่ค่อยออกกลับนะ บอกกลับยังพุ่งๆเลย
ตรงตรงเลยบ่ครับอ๋อสาธุสาธุ
ก็ออกบนออกล่างแค่นั้นเอง
อ๋อ
เห็นสองตัวนึกว่าจะออกล่างไปออกบนเห็นสองเห็น
โอ้สูงครับ
อันนี้ต้องให้มันสูงกว่านี้อีกได้
สิเอาสูงกว่านี้อีกบ่ครับ
กัน
เพื่อสุด
เพื่อสุดนะนั่นแหละ
อ๋อ
ตกขอบนั้นต้องเทดินเรียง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 เลย ดินรถนั่งเทลงเป็นไปนี่คล้ายๆบ่มีอย่างนะไม่บ่มีอย่าง
คุณนะครับที่ว่าโปร่งที่ว่าโปร่งอยู่ตรงไหนครับ
ที่เท่านี้แหละ
อยู่แถวทางนี้
วัดเก่าอาจารย์วัดเก่าอาจารย์แต่ว่าผู้อื่นเข้าไปเขาเจ้าไปสัมผัสบ่ได้นะ
อ๋อ อืม
ถ้าเกิดอาจารย์ไปนะอาจารย์ไปนอนคืนแรกล่ะ
แสดงว่า สิมีอิหยังต่อกันอยู่เนาะ
นั่นแหละ
สิมีอาจสิเป็น อดีตชาติบ่ก็เป็นไปได้ <laughs> สิมีหยังต่อกันครับมีส่วนอดีตชาติเคย
มีเส้นก็เรียกว่ามีเส้น มีเส้น
เคยสร้างมานำกัน
ดีจะได้สูงขึ้นมียศสูงขึ้น
งานราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆ หรือว่าได้ยินได้ชมเข้ามาเบิ่ง
มันจะได้ อ่า
ในคลิปนี้ก็
จะมียศสูงขึ้น
ฝากบอกบุญนะครับ
จะมีหน้าที่การงานสูงขึ้น
ครับผม
อ่าจะมีกิจการร่ำรวยสูงขึ้นนั่นแหละจะบ่ต่ำลง นั่นแหละฝากบอกบุญแน่ บาทหนึ่งสลึงหนึ่งเป็นบุญหมดล่ะนั่นแหละ มันไผทำแล้วก็อยากทำอีกก็ได้ มันไผโอนแล้วก็จะโอนอีกก็ได้นั่นแหละบาทหนึ่งสลึงหนึ่งก็เป็นบุญ นั่นแหละ หน้าที่การงานก็จะสูงขึ้น เงินในกระเป๋าก็จะสูงขึ้น
ค่ะ
นั่นแหละ
ผู้บ่มีนาก็ให้มีนาเนาะค่ะพระอาจารย์
นั่นแหละ
<chuckles>
ก็จะสูงขึ้น บาทหนึ่งสลึงหนึ่งเป็นบุญหมด
จ้ะ
นั่นแหละ ทำบุญแล้วก็ตัวมันออกมันจะได้ดูดดูดจิตดูดใจ ดูดจิตดูดใจ อาจจะ ไปนอนฝันฝันเห็นตัวมันออกก็ได้
เห็นทั้งสามตัวเลยครับ
แต่แต่ถ้า สี่เก้าอ่ะ
ค่ะ
แปดห้ากับสี่เก้าเน้น
ก็ก็ ก็เล่นทั้งตัวแหละแต่ว่าต้องกลับหน่อยๆนะ
ค่ะ
ซื้อบนล่าง
เลขวันนี้มีแปดนะ
แปด
ให้กินแปดให้กินแปดก็ได้กินดอก
อืม
ครับ
ครับฟังอาจารย์
ได้
แปด
พระอาจารย์เพิ่นยืนยันแปดเด้อพี่น้องเอ้ย
มีแปดแน่นอนบ่
นั่นแหละ
บ่มีแปดบ่มี
แปดมี
บ่ได้กิน
ห้า
บ่มีแปดบ่ได้กินเพิ่นว่า
แปดห้าแปดห้ากับสี่เก้าอาจารย์
บ่ได้กินก๋วยเตี๋ยว
แปดห้าสี่เก้า
คิดว่าแปดห้ากับสี่เก้าเนาะ
ผู้ใด
ผมมักตัวนี้
ผู้ใดมีแปดผู้นั้นสิได้กิน
เด้อพระอาจารย์ยังรอปัจจุปัจจัยในการถมที่ถมทางอยู่
ครับ ครับพระอาจารย์มันก็ยังรอปัจจุบันใจสิมาถมดินอยู่ครับ
โอนให้
คาดว่างบประมาณคือสิบ่
ค่ะ
บ่บ่ทันพ่อครับ ตอนนี้ได้
โอนแล้วก็โอนซ้ำโอนอีก
ดินที่มาถมนี่สี่ห้าร้อยรถแล้ว
จะเป็นพันก็รถ
ก็สิเหลืออยู่ประมาณเออเป็นพันบ่คิดว่าเป็นพันบ่ครับ
มันลึก
มันถมสูง
ลึกสี่เมตรความความสูงมัน
พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านก็ได้ยินแล้วเขามาเบิ่งเขามาชมแล้วก็ฝากติดตาม
นั่นแหละ
แล้วเขามาเบิ่งกดกระดิ่งแจ้งเตือนอยากทำบุญทำทาน มาสร้างมาเทมาเทถมดินซอยพระอาจารย์
มันจะได้สูงขึ้น
ก็
บ่
มีหมายเลขบัญชีให้นะครับ ที่หน้าคลิปนะครับเด้อเขามาเบิ่งเขามาชม